สวัสดีนักเรียนชั้นป สาม นะครับ โรงเรียนอนุบาลเลยนะครับ วันนี้มาพบกับครูบอลในรายวิชาพละศึกษานะครับ วันนี้ครูจะมาสอนใน หน่วยการเรียนรู้ที่หกนะครับ มีชื่อหน่วยว่าการออกกำลังกายนะครับ วันนี้ครูจะสอนหนึ่งหัวข้อนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้นี้ ในหัวข้อที่หนึ่งจะเป็นเรื่องรูปแบบของการออกกำลังกายนะครับ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนไปดูนะครับ ว่ารูปแบบการออกกำลังกายมีกี่รูปแบบนะครับ ให้นักเรียนไปชมเลยครับ
สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้วิชาพละศึกษาชั้นประถมศึกษาปี่ที่สาม คุณครูจะมาสอนเรื่องการออกกำลังกาย อ่า ทำไมคุณครูต้องสอนเรื่องการออกกำลังกายคะ เพราะว่าอะไรลูก เพราะว่าเวลาเราอยู่บ้าน หรือว่าเราไปโรงเรียน เราก็ต้องมีการทำกิจกรรมต่างๆ ที่มีการเคลื่อนไหวร่างกาย ทำให้หัวใจเราเต้นแรง แล้วก็มีการใช้กล้ามเนื้อต่างๆของร่างกายเราในการทำกิจกรรม แล้วเหงื่อเราก็ออก แบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่าการออกกำลังกาย อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้คุณครูจะสอนเรื่องอะไรเกี่ยวกับการออกกำลังกาย อ่ะ เดี๋ยวคุณครูพูดไปทีละอย่างนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาพูดถึงรูปแบบในการออกกำลังกายนะคะ แล้วก็หลักในการเลือกออกกำลังกาย ไปดูกันว่าวันนี้ คุณครูจะพูดถึงอะไรบ้าง อ่ะ มาดูอันแรกเลย รูปแบบในการออกกำลังกายนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่ารูปแบบการออกกำลังกายของเรามีกี่แบบ อ่า ปกติเราเคยแต่ออกกำลังกายกันอย่างเดียวใช่ไหมคะ ไม่รู้เลยว่าในการออกกำลังกายเนี่ยเขาจัดเป็นรูปแบบด้วยแล้วแบ่งออกเป็นกี่แบบ อ่ะ มาดูกันเลยนะคะ ว่าแบ่งเป็นกี่แบบ การออกกำลังกายของเรานะคะ จะแบ่งออกเป็นสี่แบบ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายก่อนว่าการออกกำลังกายอย่างที่ครูเคยพูดไปแล้วว่าเป็นกิจกรรมของเราที่ร่างกายเรานะคะ ได้ออกแรงได้ใช้กล้ามเนื้อ ไม่ว่าจะเป็นกระดูกและข้อต่อในการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกาย การออกกำลังกาย มีสี่รูปแบบดังนี้ อ่ะ มาดูข้อที่หนึ่ง การออกกำลังกายที่ต้องใช้แรงมากในการออกแต่ละครั้ง เช่นอาจจะทำซ้ำๆกันหลายๆครั้ง ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรง เช่น การออกแรงผลัก ดัน ลาก ดึง อ๋อ ยกก่อนค่ะ ดึง ฉุด ปา โยน เหวี่ยง หรือการขว้างอุปกรณ์ต่างๆ แบบนี้ก็จัดว่าเป็นการออกกำลังกายที่ต้องใช้แรงมาก อ่ะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันนะคะ ว่าการออกกำลังกายที่ต้องใช้แรง มีอะไรบ้าง อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเกี่ยวกับการโหนบาร์ การโหนบาร์นะคะ หรือการโหนราว เป็นการออกกำลังกายที่ต้องใช้แรงมากในแต่ละครั้ง เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะอะไรลูก นี่ค่ะ มือเราจะเป็นตัวรับน้ำหนักของร่างกายทั้งหมดของเราที่อยู่ตรงนี้ ร่างกายเราที่ถ่ายเทน้ำหนักขึ้นมา เราจำเป็นต้องโหน เอามือเราเนี่ยเห็นไหมสังเกตไหมว่าตัวอย่างเนี่ยมือจะแดง เพราะว่ามือรับน้ำหนักเยอะ แล้วก็บางคนอยากได้กล้ามเนื้อก็จะยกตัวเองให้ลอยขึ้นไปทั้งสองข้าง แบบนี้จำเป็นต้องใช้แรงมากในแต่ละครั้ง เพราะเราต้องใช้น้ำหนัก ต้องใช้มือทั้งสองข้างยกน้ำหนักตัวของเราขึ้นไปด้านบน แบบนี้ค่ะ จัดเป็นการออกกำลังกายที่ต้องใช้แรงมากในแต่ละครั้ง อ่ะ ไปดูต่อเลย รูปแบบที่สอง การออกกำลังกายแบบค่อยๆใช้แรงเคลื่อนไหว เป็นการออกกำลังกายแบบไหน กล้ามเนื้อในท่าทางต่างๆ ช่วยในการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อพร้อมทำงานอย่างต่อเนื่อง เช่น การเดิน การวิ่งช้าๆ หรือวิ่งเหยาะๆ จะเป็นการออกกำลังกายที่ค่อยๆใช้แรงเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อในท่าทางต่างๆ นั่นเอง อ่ะ มาดูตัวอย่างกัน นี่ค่ะ เห็นไหม รูปนี้ก็จะเป็นการวิ่งเหยาะๆ เป็นการออกกำลังกายที่ใช้แรงแบบค่อยๆใช้แรงใช่ไหมคะ เขาไม่ได้วิ่งเร็วแบบว่าฟืบจากนี่มานี่ แต่เขาก็จะค่อยๆก้าวทีละก้าว ก้าว ก้าวไป ก้าวไป แบบนี้ก็จะเป็นการออกกำลังกายแบบค่อยๆใช้แรงในการเคลื่อนไหวนั่นเอง ไปดูรูปแบบที่สามกันต่อเลยค่ะ รูปแบบที่สามนะคะ จะเป็นการออกกำลังกายแบบที่มีการใช้แรงมาก ใช้แรงมากในระยะเวลาสั้นๆด้วย เอ๊ะ นักเรียนลองนึกถึงดูซิว่าการออกกำลังกายแบบใช้แรงมากในระยะเวลาสั้นๆทำอะไรคะ อ่า เป็นการออกกำลังกายที่ช่วยทำให้ร่างกายของเรานะคะ เกิดความคล่องแคล่วว่องไว เช่น การวิ่งด้วยความเร็ว การวิ่งด้วยความเร็วในระยะเพียงสั้นๆ ตามชื่อที่บอกเลย หรือการกระโดดสูง การกระโดดไกล อย่างเช่น อ่ะดูรูปเลยค่ะ เราวิ่งด้วยความเร็วแบบเนี้ย คุณครูยกตัวอย่างวิ่ง ห้าสิบ เมตร นักเรียนเป็นไงคะ วิ่ง ห้าสิบ เมตร นักเรียนก็ต้องรีบวิ่งให้เร็วที่สุด ใครเข้าก่อนคนนั้นถือว่าเป็นคนที่ร่างกายแข็งแรงทำเวลาดี กล้ามเนื้อขาทำงานแข็งแรง อ่ะ หรือว่าการกระโดดสูงก็คือการกระโดดให้ตัวเองเนี่ยลอยข้ามสิ่งกีดขวางที่วางไว้อย่างเช่น ตรงนี้เป็นระดับความสูงที่คุณครูให้ไว้ ห้าสิบ เซน ห้าสิบ เซนติเมตร แล้วด้านข้างฝั่งนู้นเป็นเบาะรอง ด้านข้างฝั่งนู้นเป็นเบาะรองรับ แล้วนักเรียนต้องวิ่งวิ่งวิ่งจากฝั่งนี้เพื่อกระโดดให้ข้ามอะไรคะ วิ่งจากฝั่งนี้เพื่อกระโดดให้ข้าม ความสูงตรงนี้ไป วิ่ง กระโดดข้ามความสูงตรงนี้ไป แล้วให้ตัวเองไปนอนลอยตัวอยู่บนเบาะตรงนี้ อ่ะ ไปนอนลอยตัวอยู่บนเบาะตรงนี้ นักเรียนสามารถกระโดดสูงแบบได้นานไหม ไม่มีใครสามารถทำได้นานค่ะ ทุกคนจะลอยในอากาศได้เพียงความเร็วที่ตัวเองวิ่งส่งมา วิ่งมาปุ๊บแล้วหนูกระโดดลง และหนูหนูก็จะทิ้งตัวลงตรงนี้ทันที หรือการกระโดดไกลก็จะเป็นการมีพื้น พื้นใช่ไหมคะ พื้นวางไว้ เออ พื้น ขออภัยค่ะ พื้นมันวาง มัน มันวางไม่ได้เนาะ พื้นมันต้องอยู่ที่พื้นอยู่แล้ว มันก็จะมีพื้นกระดาน พื้นยาง พื้นยางที่เรามีเส้นไว้ แล้วคุณครูก็จะให้นักเรียนยืนในตำแหน่งตรงนี้ แล้วคุณครูก็จะมีเส้นยาวๆวางไว้แบบนี้ แล้วก็แบ่งออกเป็นเส้นๆ แบ่งออกเป็นเส้นๆ ขีดๆ เส้นๆ ตรงนี้วัดว่าความ ยาวตรงนี้ระยะทางกี่เซนติเมตร กี่เซนติเมตร สมมุติมาถึงตรงนี้ห้าสิบเซน ถึงตรงนี้หนึ่งร้อย ขีดไปเรื่อยๆ ฝั่งนี้หนึ่งร้อยห้าสิบ ฝั่งนี้สองร้อย สองร้อยเซนติเมตร อ่ะ นักเรียนยืนจากตรงนี้ นักเรียนลอยตัว เพื่อข้ามไปทำอะไรคะ กระโดดข้ามมาปลายเท้า นักเรียนอยู่ตรงนี้ แต่ว่าส้นเท้านักเรียนอยู่ตรงนี้ คุณครูก็วัดจากส้นเท้า อ่ะ ระยะประมาณนี้อยู่ที่เก้าสิบเซน นักเรียนสามารถกระโดดไกลได้เก้าสิบเซน แบบนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ การออกกำลังกายแบบใช้แรงมาก แต่ใช้ในระยะเวลาสั้นๆ เพราะว่าอะไรคะ นักเรียนสามารถกระโดดไกลให้ตัวเองลอยจากพื้นได้นานไหม ไม่สามารถทำได้เนาะ อ่ะ ไปดูตัวอย่างอันที่สี่กันเลย รูปแบบอันที่สี่ การออกกำลังกายแบบที่ช่วยให้ระบบหายใจของเราทำงานดีขึ้น เป็นการออกกำลังกายที่ใช้ท่าทางในการเคลื่อนไหวแบบเดียวกัน ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆ เคลื่อนไหวแบบเดียวกัน ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆ ข้อที่สามเมื่อกี้รูปแบบที่สามจะเป็นการเคลื่อนไหวในระยะสั้นๆเนาะ อันนี้เป็นระยะนานๆอย่างเช่น การว่ายน้ำ การถีบจักรยาน การเต้นแอโรบิก หรือการวิ่งระยะไกล วิ่งระยะไกลก็วิ่งตั้งแต่ อ่ะ สมมติวิ่ง หนึ่งพัน เมตรไปเลย หนึ่งพัน เมตร นักเรียนก็วิ่งไปเลย หนึ่งกิโล การเต้นแอโรบิกก็เต้นไปเลยค่ะ แล้วแต่ว่าความเร็วในแต่ละเพลงนั้นน่ะมีกี่นาที อย่างเช่นขั้นต่ำก็ต้องเต้น สามสิบ นาที การ การถีบจักรยานเราก็ถีบเป็นระยะทางบ้าง ส่วนใหญ่เขาก็จะถีบกันอยู่ที่ประมาณ ห้า กิโล สิบ กิโลเมตร การว่ายน้ำนี่เขาก็จะใช้สระระยะสระในการว่าย ห้าสิบ เมตร แล้วก็มาดูกันว่ากี่นาที แบบเนี้ย ก็จะเป็นการเคลื่อนไหวของการออกกำลังกายแบบ เป็นไงคะ แบบเดียวกันทำติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆนั่นเอง ส่วนใหญ่จะมี ระยะเวลาและระยะทางมาเป็นตัวกำหนดให้เราใช้ในการออกกำลังกายให้นาน การออกกำลังกายแบบนี้จะเป็นการช่วยให้ระบบหายใจของเราทำงานได้ดีนั่นเองค่ะ
หลังจากที่นักเรียนนะครับได้เรียนไปแล้วนะครับ ครูจะให้นักเรียนนะครับทำแบบฝึกหัดนะครับในหนังสือเรียน ในหน้าที่ แปดสิบเก้า นะครับ กิจกรรมการออกกำลังกายนะครับ ในหัวข้อที่หนึ่งนะครับ ให้นักเรียนศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับกิจกรรมที่กำหนด แล้วสังเกตภาพจากนั้นนำตัวอักษรที่อยู่หน้าข้อความ เขียนลงไปในวงกลมของแต่ละภาพนะครับ ให้ถูกต้องนะครับ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนเก็บแบบฝึกหัดของตัวเองไว้ดีๆนะครับ ครูจะเรียกตรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราสามารถมาโรงเรียนได้ปกตินะครับ หรือว่าท้ายของภาคเรียนที่หนึ่งนะครับ วันนี้ครูก็มีเรื่องที่จะสอนเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ